เตือนภัยโรคหลอดเลือดคร่าชีวิตคนไทยพานาซีเผยทางเลือกใหม่ ป้องกันได้ก่อนสายเกินแก้ ปฏิวัติสุขภาพหลอดเลือดเปิดตัวสารสกัดจากธรรมชาติโพลิพักทางรอดใหม่ลดเสี่ยงโรคร้ายหัวใจหลอดเลือดจิโวราเวลเนสเชนเอเจนซี่ร่วมกับโรงพยาบาลพานาซีผู้เชี่ยวชาญกว่า 16 ปี ทางด้านการให้บริการและผู้ผลิตอาหารเสริมด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย ที่เน้นการดูแลและรักษาเชิงรุก ที่มุ่งแก้ไขปัญหาสุขภาพตั้งแต่ต้นตอ เพื่อป้องกันและลดความเสี่ยงการเกิดโรคร้ายแรง พร้อมตั้งเป้าเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทย เปิดตัวโปรเจกต์เพื่อสุขภาพของคนไทยกับการเตรียมรับมือกับวิกฤตโรคร้ายที่เกี่ยวกับหลอดเลือดโรคร้ายอันดับต้นๆที่คร่าชีวิตคนไทยและทั่วโลก จุดประสงค์นี้เองทำให้บริษัท PNC Plus จำกัด และโรงพยาบาลพานาซีจัดงานเสวนาทางวิชาการ เปิดเผยข้อมูลสำคัญทางการแพทย์เพื่อรับมือกับโรคที่จะมากับหลอดเลือดขึ้นที่ห้องประชุมพานาซีเอกมัยโดยผู้ร่วมเสวนาค่ะ
มาเลยครับ
งานวันนี้เป็นการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ที่เรามั่นใจนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตรงนี้เราสามารถที่จะ ใช้เพื่อในการป้องกันเรื่องของหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจได้นะครับโดยเป็นอาหารเสริมชนิดหนึ่งซึ่งมีประสิทธิภาพในการเชิงรุกมากกว่าเชิงรับนะครับในการป้องกันเรื่องหลอดเลือดสมองและหลอดเลือดหัวใจ
ใช้เวลาในการ วิจัยนานครับกว่าจะได้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้
เรื่องวิจัยเดี๋ยวก็ต้องให้ทางคุณเภสัชเป็นคน นะก็ปรึกษาด้วยกันแล้วก็มีความคิดประมาณสักปีที่แล้วนะฮะว่า เนื่องจากว่าเราใช้ Plaque X มาค่อนข้างเยอะซึ่ง Plaque X เนี่ยเราเชื่อว่า มันสามารถจะลดการสะสมเรื่องของพลาคหรือว่าไขมันสะสมที่หลอดเลือดได้นะฮะเราก็คิดว่าน่าจะมีหาผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งซึ่งมา ใช้ต่อเนื่องกับการที่ Plaque X ที่เป็นลักษณะของ ยาเข้าทางหลอดเลือดดำนะครับก็เป็นอาหารเสริมเพื่อ การรักษาต่อเนื่องก็เลยปรึกษากับทางเภสัชว่าเราควรจะมียาตัวนี้ โดยมีส่วนผสมของ สารตัวนี้อยู่ในยาแล้วก็ เสริมกับยาอื่นด้วยในการรักษาเรื่องของหลอดป้องกันเรื่องของหลอดเลือด
คอเลสเตอรอลหรือหลอดเลือดใช่ไหมครับจุดเด่นของมันอยู่ตรงไหนฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
ครับ จุดเด่นก็คือเป็นอาหารเสริมนะครับขึ้นทะเบียนเป็นอาหารเสริมของอย.แล้วก็สามารถทานได้โดยที่ไม่มีอันตราย นะครับเนื่องจากว่า ทุกอย่างที่เราใส่ไปในนี้เป็น จำนวนไม่ เกิดการสะสมแล้วก็ไม่มีอันตรายนะครับแล้วก็เป็นสารที่สกัดจากธรรมชาติทั้งหมด นะครับไม่มีสารเคมี
งั้นถาม มันมีทั้งตัวนี้มันมีตัวพิเศษที่ไม่เคยมีในท้องตลาดก่อนมันมีสามกลไกเลยใช่ไหมสามกลไกนี้มันมีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะตัวผลิตภัณฑ์ Polypure X ตัวนี้นะคะ หลักๆแล้วเนี่ยเกิดจากการที่เราเล่าเคสกันก่อนร่วมกันกับคุณหมอนะคะ ซึ่งในเคสของคนไข้ที่เจอเยอะเนี่ยปัญหาหลักๆเนี่ยก็จะเกิดจากทั้งเรื่องของหลอดเลือดหัวใจเกิดการอุดตัน ผนังหลอดเลือดมีการแข็งตัวเกิดขึ้น ดังนั้นเนี่ยจึงเป็นที่มาของการคิดค้นพัฒนาให้ปิดจบครบทุก 3 กลไกนะคะ ทั้งเรื่องของกระบวนการ balance cholesterol นะคะในหลอดเลือด แล้วก็ลดการสะสมของคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นต้นเหตุของการเกิดการอุดตันของหลอดเลือดนะคะ นอกจากนั้นก็คือเรื่องของการลด inflammation ที่ผนังหลอดเลือดที่มักจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาหลอดเลือดแข็งตัวนะคะ โดยที่เราเลือกใช้เป็นตัวกลุ่มสารต้านอนุมูลอิสระนะคะในรูปแบบของ Up Recycle นะคะจากสารสกัด Olive Oil ก็จะช่วยในเรื่องของการทำให้ผนังหลอดเลือดของเรานะคะกลับมา recovery ตัวเอง แล้วก็ anti inflammation ลดกระบวนการอักเสบที่เกิดจากอนุมูลอิสระต่างๆได้นะคะ และที่สำคัญที่สุดคือเป็นกลไกที่ตั้งต้นมาจากตัวผลิตภัณฑ์ในรูปแบบยาฉีด ที่คุณหมอในศาสตร์ anti aging ใช้กันบ่อยๆ ก็คือตัวที่ช่วยในเรื่องของการทำความสะอาด plaque ในหลอดเลือดนะคะในรูปแบบของสาร phosphatidyl choline นะคะจึงเป็นที่มาของการเลือกใช้ตัวกลุ่มเลซิติน ซึ่งเราเลือกใช้จาก sunflower oil นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการทำความสะอาดผนังหลอดเลือดทำให้เมื่อทุกๆกลไกมารวมกันแล้ว หลอดเลือดของเราก็จะลดกระบวนการอุดตันที่มีสาเหตุมาจากคอเลสเตอรอลได้ ลดกระบวนการอักเสบที่จะทำให้เกิดปัญหาหลอดเลือดแข็งตัวได้ และที่สำคัญก็คือเรื่องของการทำความสะอาด plaque ที่มีการอุดตันในหลอดเลือด ส่งผลทำให้ blood flow หรือว่าเลือดเนี่ยสามารถไหลเวียนไปเลี้ยงอวัยวะสำคัญอย่างหัวใจได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
การรับประทานนะคะมันแตกต่างกันเนี่ยระหว่างคนที่ป่วยหรือเป็นกับคนที่แบบกังวลว่าตัวเองจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีการรับประทานอะไร
ค่ะ จริงๆแล้วในยุคปัจจุบันเนี่ยเราดูแลสุขภาพในรูปแบบของ proactive กันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เผชิญกับปัญหาแล้ว หรือว่ามีการตรวจเลือดมีค่าแลบของ lipid profile ที่ผิดปกติแล้ว แล้วก็เริ่มทาน หรือว่าคนที่กังวลมีประวัติครอบครัวที่เป็นโรคเรื้อรัง ก็สามารถที่จะเริ่มทานได้ค่ะ
ถามคุณโบนิดนึงครับ
ค่ะ
ประสบการณ์ตรงเหมือนกันใช่ไหมครับเรื่องเกี่ยวกับ
ค่ะ คุณแม่
คุณแม่เป็นไงบ้างฮะการดูแลผู้ป่วย
ใช่ค่ะ อ่า คือจริงๆโบว่า เราดูแลกันเบื้องต้นก่อนนะคะโบว่ามันดีตรงที่ว่า ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วแล้วมันหนักอย่างเงี้ย มันไม่ใช่แค่หนักสำหรับเราแต่มันหนักสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยด้วยเช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นคือดูแลรักษาในเชิงรุกโบว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างดีมากๆเลยคือ โบเชื่อว่าทุกคนก็มีการตรวจดูแลสุขภาพแล้วก็สังเกตตัวเองมาเป็นระยะอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือดูแลแล้วคือเราก็สามารถที่จะเห็นนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในร่างกายเกิดขึ้นเพราะอย่างที่เล่าไปเมื่อกี้ค่ะคือโบค่อนข้างพลาดในการที่ไม่ได้พาคุณแม่หรือไม่ได้บังคับคุณแม่ไปตรวจเบื้องก่อนหน้านี้เลยทำให้เขาต้องรับการผ่าตัดมันเลยเป็นบทเรียนสำหรับโบนะในการโอเคอะไรที่จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่มีอายุมากอย่างเช่นเรื่องโรคสมองโรคหลอดเลือดอะไรอย่างเงี้ยที่มันจะแบบนำภัยมาสู่เขาได้หรือว่านำไปสู่โรคอัลไซเมอร์เลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกเอาคุณแม่นี่แหละมาตรวจแล้วก็อย่างที่ตรวจเบื้องต้นไปคุณหมอก็บอกแล้วโอเคหลอดเลือดอายุเยอะกว่าตัวจริงนะคะก็น่าจะต้องดูแลตัวเองให้เร็วที่สุดอะค่ะแล้วก็ค่อนข้าง effective ค่ะโบเห็นผลลัพธ์ภายในแบบ10 ครั้งที่มาตรวจแล้วก็ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่ที่ทำให้คุณแม่แบบสามารถดูแลตัวเองได้ทุกวันต่อเนื่องด้วยโบรู้สึกว่า อันนี้เป็นสิ่งที่อยากให้คนทุกๆคนนะคะได้หันมามองแบบคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนที่มีผู้สูงอายุในครอบครัวค่ะให้ใส่ใจแล้วก็รักษาเขาเบื้องต้นอย่างเงี้ยก่อนสมมติถ้าเขายังไม่อยากมาโรงพยาบาลหรือยังไม่อยากไปเจาะเลือดตรวจเริ่มต้นด้วยการดูแลรักษาด้วยอาหารเสริมที่มันค่อนข้างแบบครบวงจรได้ค่ะ
ฝากนิดนึงครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันจะหาซื้อที่ไหนอะไรได้ยังไงฮะ
ครับ ก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่พานาซีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมี QR code ให้สแกนนะฮะแต่ว่าขอเน้นหนึ่งว่าเป็นผลิตภัณฑ์เชิงป้องกันนะฮะสมมติถ้าว่าเป็นแล้วนะครับ
ค่ะ
หมอแนะนำจะต้องไปทำสวนหัวใจทำบอลลูนนะ ไม่ได้นะครับคือนั้นเป็นเลยจุดที่ป้องกันแล้วก็ต้องรักษาตามวิถี ปกติไปนะครับ
แต่สามารถทานควบคู่ไปกับยาหรือว่าอะไรที่แบบว่าเรารับประทานอยู่แล้วได้
ได้ครับทานพวกคู่กับพวกยากลุ่มยาลดไขมันอะไรได้เพราะตัวนี้ถือว่าเป็นกลุ่มอาหารเสริมไม่มีพิษไม่มีภัยครับไม่มีการสะสม
บางคนอาจจะ กังวลว่ามันจะมีสารตกค้างไหมหรือว่าอะไรไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ ทุกอย่างได้มาตรฐานตามอย.ก็คือสารที่เราใส่ไปจะไม่เกินที่อย.หรือว่ากำหนดโดยมาตรฐานว่า วันหนึ่งเราควรได้รับสารนี้กี่มิลลิกรัมได้ครบ
ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ตามจากธรรมชาติโดยตรง
ใช่ครับ
ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ขอบคุณค่
ค่ะขอ
ครับคุณ
ะ
บคุณค่ะ
มอสหรือว่า มีอะไรเสริมไหมฮะ
อ๋อขอเสริมนิดนึงค่ะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเรื่องของการดูแลเกี่ยวกับปัญหาของโรคหลอดเลือดหัวใจก็ยังต้องได้รับคำปรึกษาจากแพทย์แล้วก็เภสัชกรรวมถึงผู้เชี่ยวชาญนะคะดังนั้นในกระบวนการที่เราต้องการที่จะดูแลแบบครบวงจรก็สามารถรับคำปรึกษาจากแพทย์เพิ่มเติมโดยเฉพาะแพทย์เจ้าของไข้ได้นะคะแล้วก็ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญรวมถึงเภสัชกรได้ค่ะในเรื่องของการเริ่มที่จะสตาร์ททานอาหารเสริมนะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ